โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย ร้านทองแท้ออโรรา The First Tour and Travel
และนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตึก King Power มหานครครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่สุดเพราะว่าตึกนี้คือหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยนั่นเองและตอนนี้นะครับผมที่สุดของย่านบางรักผมจะพาไปปิดท้ายวันกับวันนี้ด้วยการขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกบนมหานครสกายวอล์กกันถ้าอยากรู้ว่าชั้นที่สูงที่สุดคือชั้นอะไรแล้ววิวข้างบนจะสวยขนาดไหนเนี่ย ตามมาเลยดีกว่าครับ
หากคุณผู้ชมต้องการขึ้นไปยังจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา และพื้นกระจกลอยฟ้า สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ชั้นหนึ่ง แล้วขึ้นลิฟต์ที่เร็วที่สุดในประเทศไทย ไปยังชั้น เจ็ดสิบสี่ เพื่อที่เราจะแวะดูจุดชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แบบ indoor กัน ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปยังชั้น เจ็ดสิบห้า เพื่อต่อลิฟต์แก้วไปยังมหานครสกายวอล์กบนชั้นที่ เจ็ดสิบแปด กันครับ
ซึ่งเขาต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นลิฟต์ที่เร็วที่สุดในประเทศไทย ขึ้นไปชั้น เจ็ดสิบสี่ ใช้เวลาแค่ ห้าสิบ วิเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันว่า เป็นความจริงหรือเปล่า กี่วินะฮะพี่
ประมาณห้าสิบวินาทีค่ะ
ห้าสิบ วินาทีเริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลยค่ะ
เอาละฮะเราอยู่ชั้นที่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ ใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบหก วิเร็วกว่าที่เขาบอกไว้อีก
ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เชิญค่ะค่ะ
เอาตรงๆนะปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นกับการที่ขึ้นมาในวิวสูงอะแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นความสูงขนาดที่เราแทบจะไม่มีทางได้เห็นกรุงเทพจากวิวนี้ถ้าไม่ใช่จากภาพถ่ายจากหรือว่าจากเราอยู่บนเครื่องบินอะซึ่งอยู่บนเครื่องบินอะก็ไม่มีทางที่จะได้เห็นความสูงที่พอดีขนาดนี้มันเป็นความสูงที่ ไม่ใกล้ไปแล้วก็ไม่ไกลไปแต่ขณะเดียวกันเห็นทั้งหมดเลยแล้วยิ่งขึ้นมาในเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกอะครับแล้วตอนนี้นะครับชั้น เจ็ดสิบสี่ ที่เราอยู่บนมหานครสกายวอล์กเนี่ยเราเห็นโค้งน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาและทิศที่เราหันหน้ามาเนี่ยคือทิศตะวันตกซึ่งทำให้เราเห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว วันนี้เวลาพระอาทิตย์ตกอยู่ที่ประมาณห้าโมงห้าสิบนาทีอ่ะเดี๋ยวยี่สิบนาทีน่าจะเห็นแสงสวยๆโรแมนติก แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันคิดว่าน่าจะเป็น outdoor สวยกว่านี้อีก ผมว่าความรู้สึกนะผมแนะนำนะครับถ้าใครที่มามหานครสกายวอล์กนะชั้นเจ็ดสิบห้าแล้วอะไม่ต้องขึ้นลิฟต์แนะนำให้คุณเดินเพราะว่าคุณจะได้สัมผัสความรู้สึกที่ มันใกล้จะถึงท้องฟ้าอย่างช้าๆนี่มันคือทางเดินสู่สวรรค์นะทุกคน มันเหมือนกับว่ายิ่งคุณเดินขึ้นมาบันไดเท่าไหร่อะ คุณเข้าใกล้ สวรรค์และก้อนเมฆมากขึ้นเท่านั้นนะเนี่ย ถ้าขึ้นลิฟต์มามันก็จะแบบเฉยๆ เนี่ย สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ
แล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปสู่โซนกระจกซึ่งจะบอกว่าจากตรงนี้เนี่ยจะมีแค่กระจกคั่นกับคุณและอากาศเท่านั้นและข้างล่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยจากจุดนี้เนี่ยห่างจากพื้นสามร้อยสิบเมตรแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาห้ามเอาโทรศัพท์เอาห้ามเอาของหนักเข้าไปห้ามเอากระเป๋าเข้าไป เราจะเข้าไปได้ตัวเปล่าเท่านั้นแต่ว่าเขามีมุมที่สามารถถ่ายรูปจากด้านนอกได้และที่สำคัญนะครับเขามีอันนี้มาให้ สำหรับว่าถ้าลมแรงเนี่ยคุณสามารถเอาคลุมผมได้ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าผมล้อเล่นครับเอาไว้ใส่รองเท้ากันลื่นครับผมผมก็จะกลายเป็นเท้าโดเรมอนนี่ ได้ครับปุ๊บ ผมไม่ได้กลัวความสูงนะครับแต่ว่าพอเดินลงมาแล้วก็ มันก็มีความแบบ นิดนึงอ่ะทุกคน เฮ้ยแต่มันแบบ ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับผมคิดว่าถ้าใครมาถ้าใครที่มานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนผมเนี่ยก็คงจะไม่อยากพูดอะไรแค่อยากจะ enjoy กับบรรยากาศแล้วก็ความ ทึ่งตะลึงและความเสียวกับกระจกอันใสที่ห่างจากพื้นดินข้างล่างสามร้อยสิบเมตร แล้วตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางขึ้นไป The Peak ซึ่งเป็นจุดที่ห่างจากพื้นดินสามร้อยสิบสี่เมตรซึ่งต้องบอกว่า The Peak เนี่ยเป็นจุดที่เห็นกรุงเทพได้สามร้อยหกสิบองศาและเป็นจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยแหละ
Trick and Trip จากผลสำรวจของ Holidu Workation Index ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้จัดให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่า Workation อันดับหนึ่งของโลก Trick and Trip ในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ Workation ให้มากขึ้นครับ คำว่า Workation มาจากคำว่า Work บวก Vacation หมายถึงรูปแบบการทำงานที่สามารถเลือกทำจากที่ไหน หรือเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นการทำงานที่มีอิสระ ไม่ได้จำกัดอยู่กับแค่ในออฟฟิศที่แสนน่าเบื่ออีกต่อไป ซึ่งหลายคนชอบที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อช่วยให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลาย กระตุ้นไอเดีย และมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น เหมาะกับคนที่สามารถทำงานผ่านออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา หรือจะเรียกง่าย ๆ ว่าทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยนั่นแหละครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีการส่งเสริมเทรนด์นี้ โดยมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว ผ่านเทรนด์การทำงานรูปแบบ Workation ออกมานำเสนอนักท่องเที่ยว โดยจะเห็นจากสถานที่พักต่างๆ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงานมากขึ้น เพื่อเปิดสู่โลกการท่องเที่ยวยุคใหม่ ที่สามารถเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นที่ทำงาน ประชุม สังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิมครับ
หลังจากอิ่มอกอิ่มใจกันมาแล้วนะครับกับวิวพระอาทิตย์ตกอันแสนสวยนะครับตอนนี้เรามาอิ่มท้องกันบ้างดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ไทยเทสฮับนะครับซึ่งต้องบอกว่าอยู่ในตึกมหานครคิวบ์ซึ่งอยู่ติดกันกับตึกที่เราเพิ่งไปสกายวอล์คข้างบนดูพระอาทิตย์ตกกันมาเลยและตอนนี้ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยความพิเศษก็คือเป็นสถานที่ที่รวมร้านอาหารสตรีทฟู้ดสิบสอง ร้านที่หมายมั่นปั้นตาของนักทานหลายคนแล้วก็ความพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือมีห้าร้านที่ได้รับรางวัล recommendation จากมิชลินด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำร่ำลือไหมตามมาเลยครับ เอาละแล้วตอนนี้นะครับผมกำลังจะเรียกได้ว่าเข้าสู่สมรภูมิอาหารนั่นเองแล้วผมจะมาลองชิมนี่คือผัดไทยเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้ดูผัดไทยก่อนละกันเพราะว่าตัวเส้นเนี่ยนี่คือตัวเส้นที่ซอสผัดไทยเนี่ยคลุกเคล้ากันมาสังเกตเลยว่าจะไม่มีส่วนไหนของเส้นที่ ไม่ถูกซอสโอบอ้อมเลยนี่ ขอโทษนะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตกินเลย เหนียวนุ่มรสชาติซอสผัดไทยกำลังดี ไม่อ่อนไปไม่จัดไปทำงานกับเส้นได้ดีมากและนี่คือไซส์ของคอหมูย่างที่ผัดไทยไฟทะลุได้ให้เรามาเจ้าคอหมูตัวเนี้ยทางร้านเขาไปซูวีมาก่อน ตัวคอหมูนุ่มกำลังดีรสชาติที่ปรุงซอสผัดไทยมาเข้ากับตัวคอหมูดีมาก และเมนูต่อไปครับซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเพราะปกติเนี่ยได้ยินชื่อมาเวริกเนี่ยยังไงก็ต้องซุกี้แต่อันนี้เราจะมาลองคั่วไก่กัน อืม มีความหอมเตาถ่านมีความหอมพริกไทยแต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่นอกเหนือจากรสชาติอ่ะที่ร้านระดับเนี้ยรักษามาตรฐานไว้ได้คือ เนื้อสัมผัสมันทำหน้าที่กันได้ดีมากทั้งเนื้อทั้งรสชาติของตัวเนื้อหมูเองรสชาติของตัวเนื้อไก่เองและตัวซอสที่ผัดมาเข้ากันดีครับซุกี้แซลมอนขออนุญาตนะครับ อืม โหสดชื่นเลยอ่ะ น้ำจิ้มซุกี้มาริกไม่เคยทำให้ผิดหวัง ต่อไปอะไรดีเอ่ยก๋วยจั๊บใน X แล้วกันแต่จะขอ ชิมน้ำสักนิดนึง กลมกล่อม คล่องคอ รสชาติดีสำหรับใครที่เป็นแฟนก๋วยจั๊บคิดว่าน่าจะถูกใจร้านนี้ ขอบคุณครับใน X ซี่โครงหมูอบใน X อืม ข้าวหน้าซี่โครงหมูตัวซอสเคลือบดีมากตัวหมูจะไม่เละเลยจะได้เคี้ยวถ้าใครที่ชอบเคี้ยวน่าจะชอบเมนูนี้ อืม และนี่คือข้าวกระเทียมยี่สับหลก ผมกำลังตื่นเต้นมากเพราะว่ามันหอมจริง อือหือ อือหือและแน่นอนเขาทำมาคู่กับ เกาเหลาใบพายนี่นะเดี๋ยวผมจะขอชิมตัวเนื้อ เป็นการประดิษฐ์อาหารที่ชาญฉลาดมากเลย และข้าวอบเนื้อตุ๋นของยี่สับหลกกินกับพริกเผา ซึ่งเจ้าพริกเผาตัวนี้เนี่ยเขามีการใส่กระเทียมเจียวใส่ในเครื่องปรุงเขาเรียกว่าใส่องค์ประกอบที่ควรจะมีอยู่ในถ้วยนี้หมดแล้ว จะขอชิมตัวเนื้อกับข้าวไปเลยในคำเดียวแล้วกัน นี่ ขออนุญาตนะครับนี่เลย อืม อือหือ มาเถอะครับใครเป็นสายเนื้อเนี่ยเดี๋ยวให้ลอง แล้วจานต่อไปคือบะหมี่รวมของนายบุลเลอร์นั่นเองนะครับนี่ เส้นสดมากไม่เหม็นหืนเลยแล้วตัวเกี๊ยวเนี่ยแป้งรู้เลยว่าใช้แป้งใหม่ใช้ไส้ใหม่ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยแม้แต่นิดเดียวนี่คือผลลัพธ์ของความตั้งใจครับ การมาวันนี้ใช้เวลาไม่นานทำให้ผมได้กินทั้งห้าร้านที่มีชื่อเสียงในที่เดียวและในเวลาอันสั้นอร่อยมากประทับใจมากผมอยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะชิมอ่ะอยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องรสชาติแล้วก็คิดว่าถ้าใครที่มีโอกาสนะอยากให้แวะมาที่มหานครคิวเพราะว่ามีถึงสิบสองร้านอร่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกมาแค่ห้าเมนูเพราะว่าผมเนี่ยมาคนเดียวถ้าใครที่สนใจนะครับมาได้เลยที่ตึกมหานครคิวชั้นหนึ่งนะครับขึ้นบันไดเลื่อนมาหนึ่งชั้นนั่นเองแล้วก็มาได้เลยอยู่นี่ที่ไทยเทสฮับแวะมาลองได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เฉพาะแฟนรายการในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่า The First Menu จานนี้ที่หนึ่งของเราในวันนี้คือเมนูอะไร ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง ต้มยำกุ้ง หรือ ที เอฟ สอง ปูผัดผงกะหรี่ ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง โดยทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล วันนี้พิเศษรับไปเลยเมนูปูผัดผงกะหรี่ไซส์ เอ็ม พร้อมแพ็กเกจพิเศษจากทางร้านจำนวน ห้า รางวัล เฉพาะแฟนรายการในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
แล้ววันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนจากกันไปเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ เอม่า by แอคซ่า จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิตนะครับผมแล้วก็ Canon Printer The First Tour and Travel และทุกๆร้านที่เราไปเลยนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่แจกจ่ายความสุขให้พวกเรา แล้วก็ให้พวกเราได้เอาความสุขนั้นไปแจกจ่ายให้กับทุกๆคนที่ดูอยู่อีกทีนึงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แต่ละอย่างนะครับคือนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะฮะอันนี้อย่างอันนี้เป็นเนื้อฮอกไกโดนะครับดูลายเนี่ยฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวในอุดมคติหมูชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเต็มเต็มคำแบบนี้เลยนะ
ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นร้านเล็กๆนะฮะข้างในเนี่ยมีขนมปังแล้วก็เค้กมากกว่าสองร้อยชนิดนะครับ